บอกนะเพราะว่า มือใหม่
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ ใส่ไว้เนอร์
เข้าเลยนะเหรอไม่ได้
เข้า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  ไม่มันไม่ได้วะเอาได้แล้วเข้าครับเข้าครับ เข้าแล้ววิ่งหกเลยครับเข้าแล้ววิ่งหกเลยจ้าวิ่งหกเลยจ้าวิ่งหกเลยกดแมปได้วิ่งหกเลยครับวิ่งหกเลย
มันโดนยึดมั้ง
วิ่งหกเลย
เล่นกลาง all season เลย
น่า
เราจะไล่เวิร์ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน เขากันบ้านไหมสเกลดูให้หน่อยครับ
ไม่เห็นกันเลย ถ้ากันมันต้องมาแล้ว
วิ่งเก้าครับวิ่งเก้าวิ่งเก้าครับวิ่งเก้า
ไม่ได้กันหรอกตีทิ้ง
วิ่งแตกผมวิ่งแตก
วิ่งเก้าโหลดเสาเก้าเสร็จแล้วตีหินทิ้งเลยครับแล้วย้อนกลับไปที่ย้อนหนึ่งใหม่ เวิร์ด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 หายเวิร์ดหายเวิร์ดไปตีบ้านหลังไหนไหม
ว่าไปตีกินวูดเล็กนะเขาไม่ใช่นี่หว่า
กิน
กินได้แตกแล้ว
บะ
พรหนึ่งหรือเปล่าไม่ทราบครับ
ทำไมมันไม่ตี
เดี๋ยวโหลดเสาเก้าก่อนนะเดี๋ยวโหลดเสาเก้าก่อน
เต็มที่ โอ้เมื่อกี้รอบเมื่อกี้เราตีกันแน่เลย
ตีหินได้เลยนะ
แม่งแข่งอีเวน
โอเคกลับไปพรอีกทีนึงครับ
บะ
คอนแตกคอนแตก
แบตเตอรี่ใหญ่แตกอืม
หัวตี
ก็มาซี่ วาใหญ่ครับวาใหญ่ทุกคนว้าไปวาใหญ่ครับวาใหญ่วาใหญ่แล้วรวมว้าสามอีกทีนึงครับเช็คของถอดของ ของแตกไม่ใช่ของขาดของตอดของแตกด้วย
พูดถึงว่ามันตีช้านะบ้านมันรีเซ็ตออกเราเลย
อืม
ไม่ดีไม่ดีมันกับบ้าน
เข้าจานโน้ตไปไหนแล้วพี่จานโน้ตอ่ะ
ตา
จาโนไปเที่ยวพัทยาเหรอ
เหมือน all season เลยว่ะเหมือน all season เลยเสาเม่งเป็นสีขาวเต็มมันไม่
<laughs>
เสียงพี่ลุงหายอ่ะ ใช่ใช่เสียงพี่ลุงหาย น้องไม้พิมพ์หน่อย
ฮัลโหล
ยึดเสาสามก่อนเหมือนเดิม
โอเค
ไปเสาสามก่อนครับไปเสาสามก่อน
เสาสามหรือเสาหก
พี่ลุงเขาอยู่เสาหกกันหมดแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เอาหกมาเต็มเลยนะ
อ่างั้นเติมหกเลย
โลโลโลแต่เมื่อตัวโลสามก็ได้ไม่เป็นไร
ถ้าเสาหก
ไม่ได้พี่เดี๋ยวคน ขึ้นหกไปเลย
เป็นยังอุ้ย
ไหวไหมถ้าไหวขึ้นหกไปเลยครับถ้าไหวขึ้นหกไปเลยเดี๋ยวผมโหลดสามให้
ผมว่าไหวถ้าเรามากันนะไหวมา
ถ้าไหวขึ้นหกไปเลยเดี๋ยวผมโหลดสามเป็นเสาเกิดให้ ถ้าไหวขึ้นหกไปเลยจ้า ผมยังไม่เห็นเสาหกโหลดเลยนะ
นี่
ขึ้นไปยังอ่ะ
ขึ้นแล้ว
โอเคครับ ขึ้นเสาหกไปเลยครับขึ้นเสาหกแล้วอยู่ในวงนะผมกำลังโหลดเสาสามให้ ผมกำลังโหลดเสาสามให้นะครับ ผมรู้สึกมันเป็นอะไรวะ
โอ้ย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 เชี่ย
เสาสามโหลดได้แล้วครับเสาสามโหลดได้แล้วครับไปหกเลยครับ ขึ้นไปเล่นบนเสาครับไม่เล่นข้างล่างนะขึ้นไปเล่นบนเสาครับ
บนเสาคนมันไม่พอโหลเราต้องยืนข้างในนะ
ขึ้นไปเล่นบนเสานะครับไม่เล่นข้างล่างนะไม่เล่นข้างล่างนะครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เล่นบนเสานะช่วยกันเตะด้วยจ้าช่วยกันเตะด้วยช่วยกันเตะด้วยมารวมเสาหกก่อนครับมารวมเสาหกก่อน ไม่เล่นข้างล่างนะไม่เล่นข้างล่างนะครับ ไม่เล่นข้างล่างนะครับไม่เล่นข้างล่างเล่นพื้นนะครับ ช่วยกันเตะหน่อยครับช่วยกันเตะหน่อยฮะช่วยกันเตะหน่อยฮะช่วยกันเตะหน่อยโชว์ buff หน่อยโชว์ buff หน่อย โอเค ลงครับลงเสาหกครับมาที่พรมแดงลงมาลงมาลงมา
ดันได้นะดันได้นะ
ลงมาที่พรมแดงลงมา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  ลงมาครับลงมาครับ ลงมาเลยลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาเร็ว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  ลงแล้วเข้าหินเลยครับลงแล้วเข้าหินเลย
โอ้
วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็วกว่านี้หน่อยครับวิ่งให้เร็วกว่านี้หน่อยชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยวิ่งให้เร็วกว่านี้หน่อยครับเคลื่อนที่ให้เร็วกว่านี้หน่อย
กำลังจะขึ้นเสาเก้าเนี่ย
แล้วเข้าหินเลยครับให้สัญญาณนะ3 2 1กดยาเข้าหินครับตี
โอ้ยเชี่ย ถ้าเขาหยิบเอามาผิดที่ไปหน่อยแต่ <laughs> ตีไม่โดนว่า
กลับกินไหม
ไม่ตีแบบว่า
ไม่จับไม่จับ
คลิกหินแล้วเองว่า
เดี๋ยวเพราะว่ากีมันยังไม่แตกมันจะจบหลังเราแล้วทีเนี้ย กันพรก่อนครับกันพรก่อน
โอเคเดี๋ยวให้พันไปตีก็ได้
ครับกันพรก่อนกันพรก่อนกันพรก่อน โฮลี่ครับ
กินวุฒ
โฮลี่ครับโฮลี่ไปที่ประตู1นะครับ โกดครับ โกดไปที่ประตู3ครับ ดาร์คครับดาร์คไปที่ประตู2ครับ ไม่ต้องเฝ้าหินนะครับหินขอแค่ โอเปกไม่ใช่นามิหนูเอ๋อ
เรานี่กันประตูแต่สาม
พอ
นาวิไม่ได้นาวิเป็นโซ เดี๋ยว
เอาเหรอ
มันวิ่งเข้าสามนะวิ่งเข้าสาม
โอเคงั้นไปรวมกันที่ประตู3ครับ
หัว
โดดเสาหกเลยแล้วไปรวมที่ประตู3เลย
เต็ม
มันวิ่งเข้า3ใช่ไหม
เขีย
รวมที่ประตู3ครับรวมที่ประตู 3โฮลี่มาดาร์กมารวมประตู3มารวมกับโค้ดประตู3อยู่ในประตูก่อนนะอยู่ในประตูก่อน
จ่อวับสามอะ
อยู่ในประตูก่อนนะครับอยู่ในประตูก่อนนะครับ ใครที่ยังวิ่งหลงหลง
อย่าเล่นช่องแคบ คนที่อยู่ช่องแคบมันจะตายก่อน
คนที่หลงหลงมารวมที่ประตู3เร็ว
มันมามันมา
มายังมายัง
มาแล้วออกมาแล้วพี่
มายัง โอเคเดินออกมาจากประตู 3ครับ
ออกไปเสาสอง
เสา2เหรอ
นี่ไงมันมาเนี่ยพี่
มีโหลดเสาสี่ไหมเราให้ทีมกบโดดไหม
ออกจากประตู 3นะครับออกจากประตู3มาออกจากประตู3มากบโดดกบโดดสี่
มันเรียกยึด
กบโดดสี่กบโดดสี่กบก็คือปีโกบอลแล้วก็ตีพี่ลิงนะครับกบโดดสี่ที่เหลือดันลงมา ดันลงมาดันลงมา กบห้ากบห้าดันไปที่เสาสองครับดันที่เสาสอง ดันไปที่เสาสอง โอเคดันลงมาดันลงมาดันลงมาตายตายตายมันตายหมดมันตายหมดดันลงมาแล้วไปขึ้นเสาสองเร็วไปขึ้นเสาสองเร็วอย่าให้มันโหลดไปขึ้นเสาสองเร็ว กดเค้กแล้วไปขึ้นเสาสอง
สีเยอะพี่ ลุงสีเยอะสีเยอะครับสีเยอะ
กบสี่
สีเยอะมากสีเยอะมาก
กดยาพี่เอก
โอเค โดดสี่ครับโดดสี่โดดสี่ทุกคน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 
โอ้ยเหี้ยโดดมาตายแน่
โดดสี่ทุกคน โดดสี่ทุกคนครับโดดสี่ทุกคน
damage เลยเดี๋ยวผมเตะเอง damage เลย
set zone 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 ข้างบน set zone ข้างบน
เขาตามเยอะเขาตามเยอะ
กดยาแล้วทับครับ ทับลงไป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 ด้านล่างเสาสี่ครับทับลงไป ทับลงไป ทับลงไปครับทับลงไป
มีสั่งตายตรงกลาง
ทับลงไป ทับลงไปฮะทับลงไป เคลียร์เสาสี่เร็วๆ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 ด้านล่างครับด้านล่างมันอยู่ด้านล่างขึ้นไปเตะหน่อยโซบัฟโซบัฟโซบัฟวาเตะโซบัฟวาเตะโซบัฟโซบัฟหน่อยโซบัฟวาหน่อยวาเตะวาเตะวาเตะ
ผมเคลียร์อยู่ผมเคลียร์อยู่ผมเคลียร์อยู่
วาเตะวาเตะวาเตะ วาเตะวาเตะ วาเตะเร็ววาเตะเร็ววาเตะเร็ว โอเคโดดเสาสามครับโดดเสาสามโดดเสาสามโดดเสาสาม
มีตัวอยู่มุมเสาสี่อยู่นะ
ฆ่าเลยฆ่าเลย
คนที่โดดมาเสาสามแล้ว วิ่งไปที่เสาสอง
สามเคลียร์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 
ลงมาดักที่เสาห้าครับลงมาดักที่เสาห้าเลยทุกคนลงมาดักที่เสาห้ามันโดดสองแล้วลงมาดักที่เสาห้าเร็ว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 มันกำลังวิ่งไปห้าแล้วโดดมาห้าเลยครับโดดมาห้าเลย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 แล้วลงมาห้าครับแล้วลงจากด้านล่างมาลงด้านล่างมา กวาดลงมาเรื่อยกวาดลงมาเรื่อยกวาดแบบไม้กวาดนะครับกวาดลงมาเรื่อยกวาดลงมาเรื่อยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นสองกวาดมาซ้ายขวากวาดมาโอเค แล้ววิ่งไปสองกวาดมาเรื่อยครับกวาดมาเรื่อย กวาดมากวาดมา กวาดแล้วขึ้นสองครับกวาดแล้วขึ้นสอง
อย่าเล็กตี
หน้าเสาสองมีสั่งตายวงหนึ่งเสกโดดหน่อยครับเสกโดดหน่อยหน้าเสาสองมีสั่งตายวงหนึ่งเสกโดดหน่อยจ้า
เตะสิจ๊ะรออะไร
โอเคขึ้นเสาสองขึ้นเสาสอง
โดดแล้ว
ขึ้นเสาสอง ขึ้นเสาสองขึ้นเสาสองขึ้นเสาสอง
ก็ตึงอยู่นะ
ขึ้นเสาสองด้านในเยอะด้านในเยอะด้านในเสาสองเยอะมันชิดในอยู่เยอะเข้ามาเลยครับดันเข้ามาเลยดันขึ้นเสาสองเลยดันขึ้นเสาสองให้หมดดันขึ้นเสาสองให้หมดเดี๋ยวถ้าเสาไหนโหลดเดี๋ยวผมให้ที่กบเขากระโดดเองไม่เป็นไร ดันเข้ามาดันเข้ามา คลายหมดคลายหมดคลายหมด คลายหมดคลายหมดเตะ โซบับโซบับวาเตะโซบับวาเตะโซบับวาเตะ
เสาสามโดนโหลดเสาสามโดนโหลดเสาสามโดนโหลดตีกบไป
โซบับ ตีกบตีกบตีกบ ตีกบตีนารูโตะโดดไป
อุ้ยเตะไอ้สัส โดนเตะ
กลางเสาตายกลางเสาตายกลางเสาตายช่วยกันเตะหน่อยช่วยกันเตะหน่อยช่วยกันเตะหน่อย ช่วยกันเตะหน่อย
เตะ
เรายังมีกลางเสาอยู่ช่วยกันเตะหน่อย ช่วยกันจิ้มหน่อยโอเค ธงถูกดึงลงแล้วมันโดดมาไม่ได้แล้วรีบเคลียร์รีบเคลียร์ครับรีบเตะรีบเตะตัวที่เหลือเร็วรีบเตะตัวที่เหลือเร็วเดี๋ยวเราต้องไปเสาอื่นต่อ รีบเตะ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  รีบเตะหน่อยจ้ารีบเตะหน่อยจ้า
อุ้ย
เสาสามเสาสามเสาสามกบเป็นไงเสาสามเสาสามเยอะไหมกบ
สาม
ทุกคนโดดสาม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 ทุกคนโดดสองแล้ววิ่งลงเลยทุกคนโดดสามแล้วกดยาวิ่งลงเลยครับทุกคนโดดสามกดยาวิ่งลงเลยกวาดปิดหน้าประตูไว้อย่าให้มันเดินเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
มาแล้วครับ
โอเคดัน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 ไปที่สามแยกประตูสามดันดันดัน ดันไปดันไปดันไปดันที่สามแยกประตูสามดันไปดันไป ดันไปดันไปเตะ กบโดดสอง
โดดสองกบโดดสอง
กบโดดสองไม่ได้ครับหมดไปสองหมดไปสองหมดวิ่งสองหมดวิ่งสองหมดวิ่งสองหมดกบกระโดดห้าแทน
ห้าโดนโหลด ห้าสองตัวไม่เยอะกบจัดการเลย
กบกระโดดห้าแทนกบกระโดดห้าแทนทุกคนวิ่งขึ้นสอง
แม่งไปเยอะ
วิ่งขึ้นสองวิ่งขึ้นสองกบกระโดดห้า
มาเยอะแล้วนะ
ห้าเรียกที่
ห้าไปเยอะนะครับห้าไปเยอะ
โอเคใครที่โดดเสาได้โดดไปห้าเลยครับแล้วไปชิดบนใครที่โดดเสาได้โดดไปห้าเลยครับแล้วชิดบนกบดูสี่ให้หน่อยกบดูสี่ให้หน่อยกบดูสี่ให้หน่อย กบดูสี่ให้หน่อย เคลียร์ห้าครับเคลียร์ห้าเคลียร์ห้ามีสั่งตายด้านล่างมีสั่งตายด้านล่าง เคลียร์ห้าเคลียร์ห้า เคลียร์ห้าเคลียร์ห้าพวกมันเยอะที่ห้าเตะครับเตะครับเตะครับต้องเตะนะต้องเตะต้องเตะแพ้ชนะวัดกันที่เตะโซบัฟหน่อยโซบัฟหน่อยยังมีหลอดไล่อยู่โซบัฟหน่อยโซบัฟหน่อย โอเคเตะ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 โอเคครับ เคลียร์ห้าเคลียร์ห้ายังเหลือนิดหน่อย เหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อย เก้ากบเก้ากบเก้ากบเก้า กบเก้า
7 7 7 7ไม่ใช่9 7
อ๋อขอโทษเจ็ดถูกใช่ที่เหลือจากห้าครับดันลงมาดันลงมาไปสอง ที่เหลือที่อยู่บนเสาห้าดันลงมาด้านล่างครับลงมาล่างล่างลงมาข้างล่างแล้วก็กวาดกวาดนะอย่าให้ใครวิ่งผ่านเราไปได้เก้าครับกบเก้าครับกบ แล้วก็ดันไปสองฮะ กบเก้าครับ โอเคสวยครับดันสองฮะดันไปสองฮะดันไปสองฮะ
สองเคลียร์
สองบีบแล้ว
สองเคลียร์ครับสองเคลียร์
เดี๋ยว
ไปดักประตูสามครับ ทุกคนถอยหลังเตะเตะให้หมดเตะให้หมดก่อนแล้วไปดักประตูสาม
เตะเยอะ
เตะให้หมดก่อนแล้วไปดักประตูสาม สามเคลียร์
ไหนซ้ายเลย
สามเคลียร์ สามเคลียร์สามเคลียร์ผมขอดูบ้านสักครู่
7 7 กบตัว7กบตัว7
อ่ะทุกคนมารวมที่เสาห้าก่อน ตุ้มสเกลให้หน่อยจ้าเสาห้ามีอยู่นิดหน่อยเสาห้ามีอยู่นิดหน่อย โอเค ทุกคนมารวมเสาห้าก่อนครับเสาเก้าครับเสาเก้าครับกบโอเคสวยครับ
ตรงไหน
ทุกคนมารวมเสาห้าก่อนครับทุกคนมารวมห้าก่อน ตุ้มสเกลให้หน่อยจ้ามันมาจากทางฝั่งไหน
เรา
ตุ้มสเกลให้หน่อยจ้าอีก7 นาที
มันมาจากสาม
ตอนนี้
ไม่ได้เปิดไมค์เหรอ
ครับ
เวิร์ดยังไม่มีบ้านนะเวิร์ดยังไม่มีบ้าน
<laughs> มันออกมาเสาสามนี่แหละพี่
เตอร์ทูเกเตอร์ทำเสร็จแล้วทูเกเตอร์ไปทีม
เวิร์ดอยู่กับเสาสาม
เสาสามเสาสาม
เสาหนึ่งโหลดนะครับ
เสาหนึ่งโดนโหลดกบโดดเสาหนึ่งกบโดด
เสา
กบเก้า
เสาหนึ่ง
เจ็ดโหลด
ครับกบเก้ากบเก้าทุกคนเทสาม สามครับทุกคนโดดสามครับโดดสามแล้วลงมาปิดเลย
อ้าว
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาปิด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 เลย ลงมาปิดเลย ดันลงมาครับดันลงมา
ไอ้เรา
ทูเกเตอร์ดันเลยดันเลยดันเลยครับถอยไม่ได้แล้วดันเลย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 ทูเกเตอร์ดันเลยดันเลยดันเลย โดดเสาสามแล้วดันลงมาครับดันลงมา ดันลงมา ดันลงมา ลงมาให้หมดดันลงมาสามแยกสามแยกดันให้หมดผ่านเราเองดันลงมากบหนึ่งครับกบหนึ่งกบหนึ่ง
หนึ่ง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 มีใครโหลดไหมหนึ่ง
กบหนึ่งกบหนึ่งคนที่โดดสามดันลงมาครับทูเกเตอร์ดันลงมาเลยดันลงมาเลยเก้าครับกบกบเก้าครับกบเก้าครับกบเก้าครับกบโอเคสวยครับดันลงมาเคลียร์ทูเกเตอร์ก่อนมาทำไม
ย่ำนี่แหละย่ำแน่
อยากเล่นมันจบแล้วไง
โอเค โอเคเอียงเอียงมาทางเสาสองครับเอียงทางเสาสองทูเกเตอร์อยู่เสาสองครับ งูเยอะงูเยอะงูเยอะงูฉกเร็ว
โอ้ยพื้นอ่ะ
ดันมาทางเสาสองครับดันมาทางเสาสองมันมีสั่งตายอยู่กลางสามแยกโอเคดันลงมาที่เสาสองครับดันลงมาให้สัญญาณรวมตัวกันนะนับ3 2 1เดินทับครับเดินทับเยอะเยอะเดินทับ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 
เฮ้ยแต่ครบ1,000แล้วพี่ลุงมี quest ด้วย
เดินทับเดินทับเดินทับมาที่เสาสองก่อนเร็ว เดินทับมามีเอ็กเวิร์ดด้วยเดินทับมาเดินทับมาเลย ดันไปดันไปดันไปกบเสาหกกบเสาหกกบเสาหก ไม่ต้องเตะ together นะครับเตะเวิร์ดเตะเวิร์ดเวิร์ดอยู่ใต้เสาสองเวิร์ดอยู่ใต้เสาสอง มันอยู่โค้งทางด้านใต้ของเสาสองครับ
ไปก็เตะหมด
เดินลงลากมา อ้อมหลังเสาสองครับเห็นป่ะสวยอย่างนั้นแหละใช่ครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดวิ่งรอบเสาหนึ่งรอบฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดแล้ววิ่งรอบเสาหนึ่งรอบ วิ่งรอบเสาหนึ่งรอบโอเคดันมามีนิดหน่อยมีนิดหน่อยมีฟาดนิดหน่อยโอเคสวยสวยเคลียร์เคลียร์ เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด scout ดูเอ็กเวิร์เข้าประตูไหน รวมที่เสาห้าเหมือนเดิมครับ เมื่อเคลียร์ครบแล้วรวมเสาห้าเหมือนเดิมครับ scout ให้หน่อยจ้า
ตายนะผมอะ <laughs>
เก้าก็ได้
เกิดแล้ว
คุณเอกผมมีเรื่องปรึกษา
รวมเสาห้าก่อนครับรวมเสาห้าก่อน
อ่าฮะ
เราจะยัดวัดเขาไหมเนี่ย
เออ
ยัด
ได้หมดไม่ซีเรียส ถ้าเรายัดวัดเราก็ต้องเลือกไอ้นั่นอ่ะเอาเลือกอันนี้แหละไอ้บ้านใหญ่
มารวมเสาห้าครับโดดมาเลยโดดมาเลย
เบอร์สามมันเป็น together
เฮ้ยแต่อยาก ว่า
แต่ถ้าเราจะเมตตาก็แล้วแต่พี่ลุง <laughs> ผมไม่ได้มัน
เอามาเอา
เดี๋ยว
มีหลุดไปตัวหนึ่งนะ ขึ้นทางเสาสามเสาหก
หรือไม่ต้องยึดบ้านนี้แทน
โออีมา
แต่ไม่ได้
งั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนถ้าเขาไม่ปากก็ปล่อย สักนาทีที่55ก็ GG ไป
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเขาไม่มาแล้วเหรอทำไมมันเงียบอ่ะ
ทำไมอะ
เขาไป
มันยันอยู่ที่กับ
ตีกีนไปตีกีนครับเขาไปตีกีน
อ๋อโอเค
เขาน่าจะไปตีนะ ผมดูแล้วอ่ะ ใช่ไหมครับทราบไหม
มันไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ยมันไม่งั้น
เอา ตายเหรอ
ไม่เห็นบ้านมันนะ
งั้นทุกคน
เออเวิร์ดไปกินใหญ่
ทุกคนลงจากเสาห้าครับลงจากเสาห้ามารวมใต้เสาห้า
สาม
R O R O R O ทุกคนมารวมใต้เสาห้าเร็วกดยาเรียกหนึ่งครั้งกดยาเรียกหนึ่งครั้งทุกคนกดยาเรียกหนึ่งครั้งเอาเพื่อนมารวมทั้งหมดแล้วเตรียมตัวนะบัฟนะให้สัญญาณนะ3
เสาห้า
2 1เดินหน้าครับทับเดินหน้าทับ RO เลยเดินหน้าทับ RO เลยดันลงไปเสาสองดันลงไปเสาสอง ดันลงมาเสาสองครับดันลงมาเสาสองทับ RO เลยทับ RO เลยดันลงมาดันลงมาสุดยาแล้วทับลงมาดันลงมาดันลงมาเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยดันลงมาดันลงมาครับดันลงมา ดันลงมาเขาตายเยอะเขาตายเยอะดันลงมาเลยครับดันลงมาเลยเขาตายเยอะเขาตายเยอะดันขึ้นเสาสองไปเลยดันลงมาเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาโซบัฟเตะเดินลงมาครับเดินในพ้นประตูสองลงมาเดินลงมาเดินลงมา เดินลงมา ใต้ประตูสองเนี่ยใต้ประตูสองเต็มเลยเคลียร์ให้หมดฆ่าให้หมดเอียงซ้าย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 ทางเสาหนึ่งเอียงซ้ายทางเสาหนึ่งหน่อย
เตะอยู่ผมเตะอยู่ผมเตะอยู่
เอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงซ้าย โอเค เตะให้หมดเตะให้หมดเตะให้หมด
ได้เลยฮะ
เตะให้หมดเตะให้หมด เดินไปทางเสาหนึ่งครับเดินทางเสาหนึ่งเดินทางเสาหนึ่ง เตะให้หมดเตะให้หมด เตะให้หมด ชุบหน่อยชุบหน่อยโซบัฟโซบัฟโซบัฟวาเตะโซบัฟวาเตะเดินทางเสาหนึ่งเลยครับเดินทางเสาหนึ่งเลยเดินทางเสาหนึ่งเลย หน้าขบวนอยู่เสาหนึ่งครับใครตายโดดสองใครตายโดดสองแล้วเดินมาทางเสาหนึ่งใครตายโดดสองเดินทางเสาหนึ่งครับ ใครตายโดดสองเดินทางเสาหนึ่งเดินทางเสาหนึ่งเดินมาเลยครับเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยครับเดินมาเลย
ผมไล่เตะตาม
เดินมาเลย
ผมไล่เตะตามทางอยู่นะ
เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยกดยาแล้วเดินมาเลยกดยาแล้วเดินมาเลยเขาเติมไปเรื่อยเขาเติมไปเรื่อยกบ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 เสาสามมันโหลดว่ะกบขอโทษดีรบกวนกบหน่อยกบเสาสามโหลดเดินทางเสาหนึ่งครับที่เหลือดันลงมาครับดันลงมา ดันลงมาเลยจ้ากดยาแล้วดันเลยดันเลยเดินลงมาเดินลงมาอย่าไปกลัวเดินลงมา เดินลงมาครับใครตายกดเสาสองแล้วเดินลงมา เดินลงมารวมเร็วสามแยกรวมเร็วเขาถอยแล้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 ว เขาถอยแล้วให้สัญญาณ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  เอ้ยไม่เล่นแยกครับไม่เล่นแยกไม่เล่นแยกเขาโหลดเสาเราไม่ได้ไม่เล่นแยกมันรวมโซนหลักแล้วดันโซนหลักเอา ไม่เล่นแยกไม่เล่นแยกดันไปทางเสาหนึ่งครับดันดันดันไปเรื่อยดันไปเรื่อย ดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยครับไปไปเรื่อย snowball ไปเรื่อยดันมาดันมา
เตะให้อยู่ผมเตะอยู่เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ดันมาดันมาเรื่อยเดินมาผมเปิดวงเดินนำละมาดันมาเรื่อยดันมาเรื่อย ดันมาดันมาที่
เข้าสอง
ดันมาที่
อืม
safe zone เลยดันมาที่ safe zone เลยกบเสาห้าครับกบเสาห้า
เสาห้าโดนนะครับเวิร์สมาเสาห้าครับเยอะครับ
โอเคโอเค
โอเคทุกคนโดดจับเสาห้าทุกคนโดดจับเสาห้าทุกคนโดดจับเสาห้า
มาโดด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 หมูลงอยู่
ทุกคนโดดจับเสาห้า ทุกคนโดดจับเสาห้าโดดจับเสาห้าเร็วโดดจับเสาห้าโดดจับเสาห้า โดดจับเสาห้า โดดจับเสาห้า
มีดูมกลางวงอย่าโดดตรงกลางดูม
โดดจับเสาห้าแล้วขึ้นบนโดดจับเสาห้าแล้วขึ้นบนโดดจับเสาห้าแล้วขึ้นบน โดดจับเสาห้าแล้วขึ้นบนให้สัญญาณนะปั๊บ3 2 1ดันลงกลางเสาดันลงกลางเสา
โอ้ใคร ตังวะ
ดันลงกลางเสาดันมาดันมาดันลงกลางเสา ดันลงกลางเสาค่ายหมดโซบัฟเตะโซบัฟเตะโซบัฟเตะเข้ามากลางเสาเร็วโซบัฟเตะโซบัฟเตะโซบัฟเตะ ชุบหน่อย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 กลางเสาตายเยอะกลางเสาตายเยอะ
หรือเกิดข้าง
โซบัฟเตะเร็วโซบัฟเตะโซบัฟเตะ ดันลงมาด้านล่างของเสาห้าครับดันลงมาด้านล่างของเสาห้า
เรียกมา อะ
คอมทีมเรายืนนิ่งไม่ได้นะคอมทีมเรายืนนิ่งไม่ได้คอมทีมเราต้องขยับนะครับ เคลียร์บนเสาก่อนจะพุ่งลงไปด้านล่างเป็น RO เตะบนเสาให้หมดเตะบนเสาให้หมดก่อน
เออจริงๆอ่ะ
เตะบนเสาให้หมดก่อน
ปล่อยอาโอมันชนกับเวิร์ดไปก่อน
เตะบนเสาให้หมดก่อนอย่าเพิ่งแยกเล่นนะครับอย่าเพิ่งแยกเล่นนะ อย่าเพิ่งแยกเล่นนะครับทราบว่าบางท่านค่อนข้างเก่งอย่าเพิ่งแยกเล่นนะครับ ดูแลน้องคนกลางกับน้องคนเล็กด้วย
เป็นคนละไหนตัวพี่
โอ้ยโดน skill อะไรวะเดินท้าย
เสาห้าเสาห้าด้านห้าเยอะโอเค
ชนะเหรอ โอ้ว่ะ
ดีเคมากันบ้านให้เบิร์ดที่ย่อมใหญ่เอาว่ะ
เอาป่ะไปดิทุกคน กินวูดใหญ่ครับ กินวูดใหญ่ครับ กินวูดใหญ่ครับทุกคนมากินวูดใหญ่แล้วรบกวนรีกันตายดูของถอดของแตกของขาดอีกทีหนึ่ง
มา ไหนพันเมื่อกี้ไหนพันจะมาไหนมาที่ไอสัตว์
วัดสามลิซ่า
ใจเย็นๆ
วัดสามลิซ่าวัดสาม